สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 6 ตุลาคม 2565 ครับกลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจ เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์หรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆนะครับแล้วก็ยังได้ลิงก์ในส่วนของการเข้ามาพูดคุยในห้องซูมกันด้วยครับ นะ อ่ะโอเคมาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเราดีกว่าครับ สวัสดีคุณรัชพลด้วยนะครับสวัสดีคุณเฮงเฮงด้วยครับสวัสดีครับมาเริ่มกันที่ภาพเดือนกันก่อนนะครับ ภาพเดือนตอนนี้กำลังรอดูนี่ครับการทดสอบ MN1 นะครับ เป็นการทดสอบหลังเทรนนะครับราคาหลุดแล้วยกมาทดสอบ นะถ้าเอาอยู่นะครับถ้าราคาเอาอยู่ต้องบอกว่าให้ระวังการเทขายกันเอาไว้ด้วยนะควรเทเล่นฝั่ง buy หรือ sell ใจเย็นก่อนครับตอนนี้ผมก็ยังรออยู่เลยครับ คุณปัทมาใจเย็นๆเนาะ ลองใช้เป็นแนวทางเดี๋ยวไปคุยกันนะครับเดี๋ยวไปคุยกันนะครับ ต้องไปมองถ้าเกิดเล่น ในระยะวันอาจจะต้องไปมองในภาพชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะได้คุยในภาพของชั่วโมงกันด้วยนะครับก็ลองตัดสินใจดูครับนะเอาภาพรวมมันก่อนนะอย่างที่บอกครับตอนนี้ทดสอบ MN1 นะให้ระวังการซื้อจริงๆผมมองแนวต้านไว้1740ด้วยเหมือนกันนะครับระวังราคาล้นๆหน่อยนะครับนะภาพรวมของเดือน ต้องบอกว่าต้นเดือนยกมาเร็วๆแบบนี้ให้ระวังปลายเดือนจะถูกเทขาย นะครับถ้าขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ขึ้นมายืนเหนือ MN1 หรือขึ้นมายืนเนี่ย ต้องบอกว่าให้ระวังแรงเทขายออกมาอยู่เสมอ นะครับพฤติกรรมตัวนี้เราได้เห็นกันมาแล้วในช่วงเดือนสิงหา นะครับลักษณะแบบฟอร์ม pattern มาคล้ายๆกัน มันมาคล้ายๆกันเพราะฉะนั้น ระวังไว้สักนิดหนึ่ง นะครับระวังไว้สักนิดหนึ่งมาที่ในส่วนของภาพ week นะครับ ภาพ week วันนี้เข้าสู่วัน พฤหัสแล้ว ก็ อย่างที่บอกครับว่า จันทร์อังคารพุธเนี่ยเป็นช่วง ยกใช่ไหม ให้ระวังแรงขายพฤหัสศุกร์ นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็ มันรอได้สักคือถ้าเกิดบทวิเคราะห์เดือนนะครับ ลองย้อนไปดูบทวิเคราะห์เดือนเนี่ยภาพเดือนเนี่ยเรามองกันเอาไว้ว่าสัปดาห์1 2เนี่ยเป็นจังหวะที่ราคายกขึ้นและ3 4อาจจะเป็นจังหวะที่ทุบลงเรามองไว้แบบนี้ นะเพราะฉะนั้นไอ้1กับ2เนี่ยมองว่าอาจจะราคาอาจจะกินราคาลอยอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ ราคาอาจจะลอยอยู่แถวนี้แล้วก็ สัปดาห์ที่2อาจจะเป็นช่วงจังหวะแบบไซด์เวย์ออกมานะครับ2กับ3อาจจะเป็นช่วงที่ sideway ออกมาแล้วก็มันลุ้น4ในการทุบนะครับมาลุ้นสัปดาห์ที่4ในการทุบเพราะฉะนั้นอาจจะยัง sideway อยู่แถวนี้ก่อน นะครับแล้วก็ไปทุบกันในช่วงสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4นะครับเพราะฉะนั้นยังมองว่าราคายังสร้าง pattern สร้าง การทดสอบบริเวณนี้อยู่ นะ แต่ถามว่า พอวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยมันขึ้นมาเร็วๆมันขึ้นเร็วเกินไป พฤหัสศุกร์อาจเทขายลงมาก่อนลักษณะประมาณนี้พอเทขาย เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายกใหม่เพราะอย่างที่บอกผมยังมองเนี่ย1740เนี่ย อาจจะขึ้นไปจบตัวเองก่อนแถวแถว1740แล้วค่อยทุบนะก็ถ้ามองภาพไปคร่าวๆอาจจะทิ้งหางทิ้งไส้กันแถวนี้แล้วก็สัปดาห์ที่2ก็สะบัดขึ้นทิ้งหางทิ้งไส้อีกทีหนึ่งแล้วส่งสัญญาณกลับตัว แล้วสัปดาห์ที่3สัปดาห์ที่4อาจจะเป็นตัวไหล ประมาณนี้คือภาพที่คิดไว้ นะเพราะฉะนั้นพฤหัสศุกร์เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมองนะว่าราคาอาจจะแกว่งอาจจะสะบัดอยู่แถวเนี้ยนะครับหรืออาจจะมีการขายออกมาเพราะนั้นให้ยังให้น้ำหนักนะครับว่าคิดว่าในช่วง2วันเนี้ย2วัน3วัน ยัง sideway อยู่แต่ยัง sideway อยู่แต่ว่าอาจจะมีการพักลงมาบ้าง แต่ทีนี้จะพักไม่พักเนี่ยก็จะต้องไปดูจุดเปลี่ยน ถูกไหม คือตอนนี้พฤติกรรมพอราคามันเหวี่ยงแบบนี้ ถ้ามองในภาพรวมนะครับคือผมยังมองว่ามีโอกาสขึ้นทดสอบ1740นะมีโอกาสขึ้นทดสอบ1740แต่มันจะไปท่าไหนนี่แหละ อันนี้คือความยากนะมันจะไปในลักษณะที่พฤหัสศุกร์นี้กระชากขึ้นไปเลยไหม แล้ว ค่อยทุบลงมา ในการลากขึ้นไปเลยเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดมันลากขึ้นเลยพฤหัสศุกร์แล้วยืน1740มันจะกลายเป็นว่าราคาเนี่ยกลับขึ้นเหนือ MN1 นะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบ1740มีข้อแม้หนึ่งอย่างว่า Body ห้ามขึ้นไปยืน ในระดับ week หรือระดับเดือนนะครับ ราคา 1740เนี่ยมันจะเป็น 1740 ถึง 1750 แถวๆนี้นะครับ คือโซนแถวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นโซนแนวต้าน นะครับ บวกลบ นิดหน่อย นะครับ บวกลบคือ10เหรียญสำหรับ week สำหรับเดือนมันนิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับใครเล่นชั่วโมงมันอาจจะดูกว้างดูเยอะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแกะกันอีกทีหนึ่ง เอาภาพรวมตรงนี้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมกำลังมองก็คือการขึ้นทดสอบแถวนี้แหละ จะมีต้านอยู่ ก็อย่างที่บอกมันมีข้อแม้ว่าห้ามเอาตัวเองเอา body เนี่ยขึ้นไปยืน ถูกไหมเพราะฉะนั้น2วันพฤหัส กับศุกร์มันอาจจะเป็นลักษณะ sideway แกว่งขึ้นได้ไหมพยายามเหมือนจะขึ้นแล้วทิ้งหางเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่คิดอยู่นะครับนั่นคือสิ่งที่คิดอยู่ว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมาที่ภาพของ day นะครับมาที่ภาพของ day สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอก แถวเนี้ย นี่คือโซนที่ มองว่าอาจจะมีโอกาสทดสอบ อีกครั้ง หรือ2ครั้งเลยด้วยซ้ำ คือจะฟอร์มตัวแบบไหนคือ ต้องบอกว่าลักษณะเนี่ยผมมองภาพนี้มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นพฤหัสศุกร์ผม อาจจะไปควบคุมมันไม่ได้ครับ ให้ผมไปกำหนดมันเสียทีเดียวก็คงไม่ได้แต่ความน่าจะเป็นมันก็คือ sideway ที่จะอยู่แถวนี้แหละวันหนึ่งเขียววันหนึ่งลบวันหนึ่งเขียว วันหนึ่งลบอ่ะทรงแถวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคา body ห้ามขึ้นยืนหางไปได้นั้นผมก็จะมองว่า มีโอกาสไปแค่หางแต่ถ้าราคาพา body ขึ้นยืนสมมุติ กระชากหลุดเลยครับราคาไป1745สมมุตินะแล้ว body ยืนอันนี้น่ากลัวถ้า body ยืน สมมุติวันพฤหัสวันนี้กระชากแล้ว body ยืนเลยนะวันศุกร์ต้องทุบกลับมาให้ได้ เพื่อไม่ให้แท่ง week ยืน ถ้าแท่ง week ยืนด้วยต้องบอกว่า อาจจะ เปลี่ยนเทรนด์ ได้ เพราะต้านสำคัญของเราคือ MN1 ถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นห้ามขึ้นยืน แต่ไม่ได้หมายความว่าเอ้ยเห็นราคาขึ้นยืนแล้วจะไปกระโดด buy ไล่ยังนะครับ รอมันเป็นสัญญาณถ้าเกิดขึ้นยืนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนกลับขึ้นไปเล่นเทรนด์กลับขึ้นไปเล่นราคาด้านบนได้แต่ ราคาจะมีการย่อก่อนแล้วค่อยไป แบบนี้เพราะนั้นอย่าผมถึงบอกอย่าเพิ่งรีบกระโดดไปตาม buy แล้วกัน ถ้าเทรนด์มันจะเปลี่ยนก็ให้มันวิ่งให้สุดก่อนแล้วรอการย่อแล้วค่อยมาเก็บ buy แบบนี้ปลอดภัยกว่า นะครับ แต่จังหวะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกันแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วภาพ buy จะยังไม่ขอคุยแล้วกันครับเพราะอะไรเพราะ week และเดือนยังเป็นทิศทางของขาลงอยู่นั่นเอง ตอนนี้ยังให้เฝ้าระวังนะครับยังเฝ้าระวังคือการลากกลับแบบนี้ครับ นะการขึ้นชุดนี้ลักษณะเหมือนแบบนี้ครับเนาะเพราะฉะนั้น การลง ก็จะลงลักษณะคล้ายๆกันที่มองไว้เพียงแต่ด้วยเวลาเนี่ยมันไปค่อมเดือน ประเด็นคือเวลามันไปค่อมเดือน นะครับคือรอบที่แล้วการยกตรงนี้มันเป็นหางมาทั้งหมดเลยนะ ในเดือนตุลา แล้วพอสิงหามันทิ้งแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ body เนี่ย มันปิดแดงลงมาได้กลืนกลับลงมาได้ แต่ในรอบนี้เองราคาเปิดเดือนอยู่นี่นะครับ ใช่ไหมราคาเปิดเดือนอยู่นี่เพราะฉะนั้นถ้าจะปิดแดงเหมือนคราวที่แล้ว ราคาจะต้องทิ้งลงมาหนึ่ง แต่มันมีเวลาฟอร์มตัวไงพอเข้าใจไหมครับราคามันจะฟอร์มตัวแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มองควบคุมมันไม่ได้ ช่วง sideway ควบคุมมันไม่ได้ไม่มีใครควบคุมมันได้ด้วยลุ้นอย่างเดียวคืออย่ายืน อย่าเอา body ขึ้นมายืนเหนือจากนี้ ทั้ง week ทั้งเดือน วิ่งล้นได้ แล้วผมมองว่ามีเปอร์เซ็นต์มีความน่าจะเป็นที่จะวิ่งล้นด้วยอาจจะวิ่งล้นมาแบบนี้ นะครับแต่ล้นมาแล้ว เอาทิ้งหางเอาไว้แล้วกันแล้วก็กลับมา เนาะ มองภาพนี้อยู่นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานรอบเย็น การปรับตัวลงครั้งนี้เป็นการเคลื่อนตัวในลักษณะของ sideway down นะครับผมลืมอัปเดตเทรนด์ตัวเองแป๊บนึง โอเค นี่ครับการเคลื่อนตัวชุดนี้ผมมองว่าจะเป็น sideway down นั่นเอง รอทิ้งครับ เมื่อวานในรอบเย็นที่เราได้คุยกันนะครับสำหรับเทรนด์ที่อัปเดตใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมเช้าวันนี้ ยังไงอย่าลืมไปอัปเดตเมื่อวานตอนเย็นด้วย เพราะมีการอัปเดตเทรนด์ใหม่เยอะพอสมควรนะครับ เนาะภาพการลงแบบ strong trend เรามองว่าการลงแบบ strong trend เนี่ยได้จบลงไปแต่ยังไม่ได้ทิ้งการลงนะครับจะเปลี่ยนตัวเองจาก strong trend เป็นลักษณะของการลงแบบ sideway down แทนครับเพราะฉะนั้นกรอบการเล่น sideway down จะค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะครับมีระยะวิ่งบนล่างอยู่ประมาณ100เหรียญทองคำเราอาจได้เจอการกระชากแบบนี้เหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเหวี่ยงขึ้นลงเป็นระยะยาวคือได้เจอบ่อยๆเดือนหนึ่งเราอาจจะได้เห็นการเหวี่ยงขึ้น100เหรียญอีกเดือนหนึ่งเหวี่ยงลง100เหรียญ อีกเดือนหนึ่งเหวี่ยงครึ่งร้อยเหรียญนะนั่นคือสิ่งที่เราได้คุยกันไปละเมื่อวานนี้นะครับเพราะนั้น ตามไปอัปเดตกันด้วยนะครับก็จะได้อัปเดตตามกันมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะตามไม่ทัน นะเพราะว่ามีอะไรหลายๆอย่างได้เปลี่ยนไปนะครับได้อัปเดตเทรนด์เพิ่มเติมการทดสอบใหม่จุดทดสอบใหม่ที่เรามองนะครับอ่ะมากันที่ภาพของ4ชั่วโมงนะครับ ภาพของ4ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกชุดเนี่ย ผมมองเนี่ยประมาณเนี้ยเอากับมันประมาณนี้ sideway อยู่แถวเนี้ยพฤติกรรมแบบนี้เหมือนเดิมนะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นจุดที่จะ follow short จริงๆนี่มันคือจุดแบบนี้เพราะนั้นรอหลุดลงมาก่อน เห็นจังหวะ follow short ค่อยตามมันไม่ต้องรีบครับสำหรับขา short นะคือถามว่าในการที่จะ short สวนเลยผิดไหมก็ไม่ได้ผิดหรอกไปสู้กัน1740อะไรเนี่ยก็ตามเนี่ย สู้ได้ แต่ก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยถ้าในกรณีมันวิ่งหลุดแต่คุณก็จะได้ราคาที่ดีกว่า ก็ต้องประเมินดูครับ อยากได้ราคาดีหรืออยากได้ราคาที่ เข้าแล้วมีโอกาสที่จะวิ่งมากกว่าได้ราคาที่ไม่สวยหน่อยแต่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะอะไรประมาณนั้น ลองพิจารณาดู เพราะฉะนั้นยัง ให้ภาพใหญ่เป็น sideway down แต่ ชุดเนี่ยมันยกค่อนข้างชัด มาเหมือนกัน รอให้มันจบรอบก่อน ให้มัน ชะลอก่อนชะลอการขึ้นมันสักหน่อย นะครับ สวัสดีคุณทันทิพย์ด้วยนะครับสวัสดีคุณปัทมาวันนี้ฝั่ง buy หรือ sell ดีอย่างที่บอกครับเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณเบสสวัสดีคุณแอดเทอร์โบด้วยนะครับ สวัสดีพี่สุภาพรนะครับสวัสดีพี่องอาจด้วย สวัสดีคุณโอภาสนะครับ ทำไมทองไทยเช้าบวกขึ้นตอนเย็นบ่ายครับ ติดลบนั่นด้วยเงินบาทด้วยเหรอครับนะครับ เงินไอ้ทองไทยต้องไปดูเงินบาทประกอบนะครับงั้น buy ตอนนี้รอสัก1740มันไม่ จังหวะที่คุยกันเมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วนะครับให้เกาะเทรนของ1ชั่วโมงนะคุณปัทมา เนาะเมื่อวาน เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูกรอบชั่วโมงนะครับ sell 171674อ๋อเยอะเยอะอยู่นะ โดนลากเยอะอยู่นะคุณปัทมา sell มาตรงนี้ใช่ไหม จุด cut เหรอผมไม่รู้สถานการณ์ว่าคุณปัทมา overtrade ขนาดไหน สัก คือจริงๆโดยถ้าผมเทรดก็ผมยังไม่เข้า short เลย จะพูดยังไงดีชุดนี้ผมยังไม่เข้า short เลยเพราะว่าผมมองว่าเฮ้ยมันน่าจะยกมาแล้วก็ผมรอจังหวะสัญญาณกลับตัว ทีนี้เนี่ยถามว่ามันล้นแถวนี้ได้ไหมคืออย่างนี้ถ้ามันล้นมา แล้วมันเปลี่ยนเทรนด์ มันมีโอกาสยาวเหมือนกันนะคือโดยส่วนตัวถ้าผมพลาดอ่ะผมจะ cut ตั้งแต่ตรงนี้ สมมุติถ้าเกิดผมมาติด1674นะ แบบคุณปัทมานะครับ แล้วตรงนี้มันหาย ในแถวนี้ผม cut ทิ้งแล้วผม SL ทิ้งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าราคายกมาตรงนี้ถ้าถามผม ผม cut เลย ไม่รอ เอาไว้จังหวะเห็นมันมั่นใจว่าจะลงแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ดีกว่าไหมถูกไหมก็ cut ไปเลยครับ ไม่เห็นต้องรอเพราะว่าตอนเนี้ย เราเห็นอยู่ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย ในระดับคนเล่นสั้นอ่ะ4 ชั่วโมง1 ชั่วโมงมันเห็นภาพนี้อยู่เพราะฉะนั้นควร cut อยู่แล้ว นะครับนอกจากไปเล่น 10 week กับเขาด้วย ถ้าเล่น 10 week ก็ต้องตั้ง stop loss กันเผื่อๆหน่อย1750รับได้ไหม ประเด็นคือถ้าเกิดเข้า1674แล้วไป cut 1750รับได้หรือเปล่าโดนพอร์ตจะโดนหนักหรือเปล่าถูกไหม คือจังหวะมันคนละจังหวะกันนะมันคือโดยส่วนตัวผมจะไม่โดนลากขนาดนี้ไง เนาะถาม member ดูผมตั้ง SL บีบจะตายครับ จังหวะที่แบบผมพลาดผมจะบีบ SL มากๆแล้วจังหวะไหนที่มั่นใจกลับมาในทิศทางที่เรามองก็จะไล่ราคา มากกว่าเพราะฉะนั้น ยังมองว่าถ้าพลาดก็ควร cut เลยในจังหวะที่จะ buy แล้วที่จะขึ้นไปปล่อย1740เนี่ยผมก็มองว่าผมต้องถามว่าเข้าใจก่อนหรือเปล่าผมไม่อยากให้ฟังสมมติคุณปัทมาฟัง แล้ว เอ้ยฟังอย่างเดียวอะ แต่ไม่เข้าใจด้วยสาเหตุด้วยพฤติกรรมหรือ จุดตัดขาดทุนก็ยังไม่มี อันนี้อันตรายนะครับเทรดแบบเทรดโดยไม่เข้าใจอ่ะอันตรายนะครับอย่าเอาแบบว่าเอ้ยแค่ผมบอกว่าจะไปคือมันมีโอกาสที่มันจะไม่เกิดขึ้นไงครับ พอนึกภาพออกไหม มันอาจจะติดแค่นี้แล้วกลับตัวเลยได้หรือไม่ถูกไหม ได้นะครับ มันคือสิ่งที่ผมรออยู่คือแนวต้านแบบนี้ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะหยุดแค่ไหนหรือสูงสุดแค่ไหนหรือจะกลับตัวแค่นี้แล้วผมตอบไม่ได้ แต่ที่ผมมอง1740ด้วยและด้วยพฤติกรรมเดิม เห็นไหมพฤติกรรมเดิมก่อนที่ราคาจะเปลี่ยน มันมีการ sideway ก่อน ซึ่งถ้ามัน sideway แถวนี้ มันจะวางตัวเป็นลักษณะคล้ายๆในลักษณะของ sideway up เห็นไหม เพราะนั้นมันอาจจะเกิด sideway up พฤติกรรมเดิมก็ได้เพราะนั้นผมอ่านจากพฤติกรรมที่มันเกิดแต่ถามว่าพฤติกรรมเปลี่ยนได้ไหมถูกไหมไม่เอาละฉันไม่ทำตัวเองเป็น sideway up ละแต่ฉันจะทำตัวเองเป็น sideway เฉยๆเอาแค่นี้เลย sideway ง่ายๆไม่เล่นยากแล้วหลุดเลย ก็ได้ไง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ผมอยากให้เทรดด้วยความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับเนาะแล้วจะมาให้ผมกำหนดแบบ เฮ้ยมันเงินคุณอะ เข้าใจไหม มันเงินของคุณ ผมไม่สามารถไป สมมติ ฟังแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้น1740นะ แล้วคุณมา buy แล้วสุดท้ายราคาไม่ไปsideway แค่นี้ จุดตัดขาดทุน ยังไม่รู้เลยตัดขาดทุนตรงไหน คุณถือ buy สุดท้ายราคาไม่ขึ้น1740แล้วไงครับ แล้วทิ้งสมมุตินะมาภาพนี้เลย ติดดอยครับสมมติติดดอยอยู่นี่ โทษใครอีกครับ เห็นไหม คำถามคือมันต้องวางแผนทุกอย่างครับไม่ใช่อยู่ๆฟังเข้า นะ เพราะฉะนั้นผมจะมองแผนเสมอ อย่างที่ผมบอกเหมือนกันใครที่ short แถวนี้ short ได้ไหม short ได้แต่คุณก็ต้องยอมรับ จุดตัดขาดทุนให้ได้เหมือนกันถ้าคุณอยากจะ short โดยที่ไม่รอสัญญาณกลับตัว ก็ต้องนักเลงพอกล้าเข้าก่อนก็ต้องกล้าขัดก่อนก็ต้องมีจุดตัดขาดทุนถูกไหม แล้วเป้าล่ะ เป้าจะอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมยังไม่วางเป้าด้านล่างเพราะอะไร การที่ราคาขึ้นยืน ไปสุดที่ไหนก็สำคัญต่อเป้าหมายเหมือนกัน สมมติเอา body ตัวเองขึ้นยืนเลยด้วยสมมติเอา body ขึ้นยืน weak body ยืน อ่ะ อันนี้เทรนจะเปลี่ยนพอเทรนเปลี่ยนปุ๊บรอบของการลงเนี่ยมันจะลงไม่ไกลนะ แต่สมมุติถ้าเกิดกลับแถวนี้อ่ะตั้งฐานตั้งฟอร์ม cycle แรกอาจจะลงย่อก่อนอ่ะเนี่ยลักษณะเนี่ยลงย่อก่อนแล้วยกก่อนอ่ะนี่คือ step แรก แล้วก็ค่อยทุบต่ออ่ะนี่คือ step ต่อไป อันนี้คือแผนถ้ามันกลับตัวตรงนี้เลย แต่จะมองเป้าเท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องดูพฤติกรรมต่อ นะครับจะไปกำหนด ทุกอย่างเลยไม่ได้มันต้องค่อยๆแกะรอยกันไปต้องพูดแบบนั้นใช่ไหม แต่ว่าโดยเดือนผมก็ยังมองว่าเดือนอะ มีโอกาสปิด sideway อะ หรือ ปิดเป็น down ด้วยซ้ำปิดแดงด้วยซ้ำ แต่มันคุมไม่ได้ขนาดนั้นไงผมถึงต้องมานั่งคอยตามอยู่ทุกวันมานั่งแกะมันอยู่ทุกวันว่าเฮ้ยจะลงไหม ถูกไหม ถ้าผมรู้นะ member ก็คงไม่ต้องรอผมยังบอก member รอก่อนถ้าผมรู้ผมก็ short ทิ้งไว้แล้วก็ปล่อย แล้วรอจบเดือนแบบมารอเก็บ มันเสี่ยงเกินไปครับ เนาะมันเสี่ยงเกินไป มาดูภาพของชั่วโมง กันต่อนะครับภาพชั่วโมงนะซึ่งเมื่อวานนี้เราได้คุยถึงเทรนด์นี้กันเอาไว้ใช่ไหมครับช่วงค่ำ ที่ทิ้งกันเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะได้คุยภาพนี้ก็ตอนนี้เทรนด์ชั่วโมงเทรนด์นี้ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่ตามพฤติกรรมด้วย สำหรับพฤติกรรมการกลับตัวบริเวณนี้นะครับ ก็นี่แหละถ้าจะเล่น จะหาจังหวะก็คงจะเล่นจากกรอบต่างๆเหล่านี้นะครับ สวัสดีครับคุณสุกัญญาสวัสดีครับ ถ้าหลุด1750น่าจะขึ้นเต็มตัวไหมถ้าหลุด1750ต้องรอเดือนจบก่อนครับ นะคือตอนนี้ถ้าเห็นการหลุดยืนเหนือ1740นะ สมมติเห็นการหลุดยืนเลยนะผมให้ยืนสมมติวันเนี่ยยืน ต้องไปลุ้นวีคกับเดือนด้วย นะครับต้องไปลุ้นวีคกับเดือนด้วยถ้าเดือนยืนนั่นแหละ อันนั้นน่ะน่ากลัวอันนั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเลย แต่ถ้าเดือนไม่ได้ยืน ให้ระวังการทุบ ทิ้งหางลงมาเสมอถ้าแค่แท่ง day ขึ้นหรือ4ชั่วโมงขึ้น ให้ระวังการทุบครับ ยังมองภาพนั้น อ่ะทีนี้เรามาดูครับในส่วนของเทรนด์1ชั่วโมงที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว นะครับ แนวต้านสำคัญยังให้17เอาถ้าเกิดภาพใหญ่นะเป้ามันคือ1740นะครับแต่ถ้าเกิดอ่ะย่อยภาพลงมากันสักหน่อยหนึ่งนะครับ1725 1730ขึ้นทดสอบอยู่ นะครับ บริเวณ1725เป็นหนึ่งแนวต้านนะครับถ้าหลุดขึ้นมาได้ มีโอกาสไหลขึ้น1730 1735นะ template ตัวนี้ไปอัปโหลดกันมาได้แล้วกันนะครับคือจะเห็นการถ้าเกิดราคายกเนี่ยแล้วหลุดขึ้นหลุด high เนี่ย ก็ต้องบอกว่ารอเป้าต่อไป มีโอกาสไหล1740เลยก็ได้จากช็อตนี้ เนี่ยเห็นไหมครับ นะถ้ามีการหลุด high เกิดขึ้น นะครับแล้วก็มีโอกาสเคลื่อนตัวลักษณะเนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกว่าให้ระวังการสะบัด ขึ้นไปเป็นหางขึ้นไปเป็นหาง แล้วเรารอการถูกกลับ พฤติกรรมชั่วโมงผมมองประมาณนี้เอาไว้ นะครับใครที่เข้า buy สมมุติใครที่อยากเล่น buy ตรงนี้เป็น SL 1นะครับ เส้นนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีก SL 1สำหรับใครที่แบบ รอย่อลึกๆนะครับแล้วมาช้อน อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดตัดขาดทุนบริเวณ 1690 นะครับ แต่ชุดนี้อาจจะเป็นคนเล่นยาวหน่อยอันนี้คนอาจจะคนเล่นสั้นหน่อยอะไรพฤติกรรมประมาณนี้ นะครับก็ให้เทรนด์ตัวนี้ครับเกาะไปแล้วกันเกาะเทรนด์ตัวนี้ไปแล้วกันก็อาจจะพฤติกรรมมองได้หลายแบบอาจจะแบบนี้ก็ได้แล้วกระชากขึ้นได้ไหมอ่ะได้นี่ก็หนึ่งท่า อีกหนึ่งท่าคือกระชากขึ้นไปเลย แล้วก็ค่อยๆเกาะไปแล้วก็ทุบลงมา อันนี้อีกหนึ่งท่า ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ เทรนตัวนี้ใครที่พอมีประสบการณ์หน่อยเอาไปใช้ได้ครับ นะไปตีเองได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ มีประสบการณ์ในการตีเทรนนะครับ ผมได้ทำ template เทรนทั้งหมดไว้ให้แล้ว ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยครับนะที่ Line แอดของเรานั่นเองนะก็เดี๋ยวสามารถไปดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยครับ ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับนะ อ่ะก็สำหรับเช้านี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีคุณ ทันสิตาด้วยนะครับนะอ่ะโอเค ก็คิดว่าครบถ้วนในทุกมุม ของวันนี้แหละนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับ กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้ หรือใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันด้วยนะอ่ะเช้านี้ผมคงจะต้องขอตัวลากันไปเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่รอบค่ำเวลา1 ทุ่มนะครับ ขอบคุณครับ